ไปที่เหตุการณ์เด็กหญิงวัย สิบ ขวบเนี่ยถูกยิงตายคาที่นะครับอยู่ที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ครับคุณผู้ชมฮะ โดยรับแจ้งเหตุเนี่ยเที่ยงวันนี้นะครับ สิบแปด เมษายนเนี่ยนะครับมีคนถูกยิงตายในพื้นที่สวนปาล์ม ซึ่ง พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยเป็นสัมปทานของกรมป่าไม้แต่ตอนหลังหมดสัมปทานไปแล้วอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านสายใหญ่ตำบลสินปุนอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ เหตุการณ์ที่เด็กโดนยิงตายเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มนะครับแต่วันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เพิ่งจะเข้าไปตรวจสอบช่วงเที่ยงนะครับ ผู้เสียชีวิตคือเด็กหญิงนิรนุชหรือน้องไหมอายุสิบขวบ ถูกกระสุนปืนลูกซองเจาะเข้าที่ท้ายทอยเนี่ยหนึ่งนัดนะครับทีแรกในอาการสาหัสฮะแล้วภายหลังก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุเชื่อว่ามาซุ่มอยู่ในป่าข้างขนำแล้วก็ยิงใส่หลังจากนั้นได้หลบหนีนะครับ จากการตรวจสอบครับพบร่องรอยรูของกระสุนปืนในกระจายอยู่ประมาณเก้ารูนะฮะแล้วก็มีไอ้เม็ดลูกปลายที่เป็นกระสุนปืนลูกซองเบอร์เก้าเนี่ยตกอยู่เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็ตรวจสอบแนววิถีการยิงเพื่อหาจุดที่คนร้ายเนี่ยซุ่มยิง โดยคาดว่าอยู่ที่บริเวณสวนยางห่างจากขนำไปด้านหลังประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร และคาดว่าคนร้ายน่าจะมาก่อเหตุเพียงคนเดียวนะครับ ตำรวจสอบถามนายเกรียงไกรนาควงอายุหกสิบซึ่งเป็นปู่ของน้องไหม ได้เล่าให้ฟังบอกว่า พ่อกับแม่ของน้องไหมไม่อยู่บ้านก็เลยฝากหลานไว้ให้กับญาติๆช่วยดูแลส่วนปมเหตุน่าจะมาจากปัญหาขัดแย้งเรื่องการแย่งที่ดินในสวนปาล์มหมดสัมปทานโดยก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยหลานสาวพร้อมกับเพื่อนๆรวมห้าคนเป็นเด็กหญิงสองคนเด็กชายสามคนกำลังนั่งเล่นอยู่ที่บริเวณแคร่อยู่หน้าขนำนะฮะเพราะว่าต้องรอป้าที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยออกไปซื้อกับข้าวมาให้กินกันเนี่ยนะครับ พอคุณป้าเนี่ยขี่รถกลับมาถึงที่ขนำยังไม่ทันได้ตั้งขาตั้งรถเลยนะฮะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดจากนั้นเห็นน้องไหมฟุบลงไปเนื่องจากถูกกระสุนปืนตอนนั้นป้ารีบวิ่งไปอุ้มหลานทันทีครับระหว่างนั้นยังได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัดทุกคนก็ตกใจกลัวครับพากันวิ่งออกมาหมอบอยู่บนพื้นส่วนคนร้ายอาศัยจังหวะดังกล่าววิ่งหลบหนีไป ไม่มีเสียงรถใดๆฮะคุณผู้ชมฮะ คือเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเดินมาก่อเหตุนะครับ เอาเดี๋ยวลองฟังปู่ของเด็กหน่อยนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นี่เรื่องที่ว่าเด็กโดนกระสุนโดนยิงนี่โดนแต่มีคนมาก่อเหตุยิงนี่ลุงว่าน่าจะมาจากเรื่องที่ดินไหม
น่าจะมาจากเรื่องที่ดินแน่นอนครับ อาจจะมีความขัดแย้งกันมาก่อนเพราะว่าเถตรงนี้มันจะมีล้วนแล้วแต่เป็นนายทุนเล็กๆเด็กก็เข้ามาจองไว้แล้วพี่
อืม
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยไม่ยอม
อืม อืม
อ่าก็เลย ขัดแย้งกันไป
ขัดแย้งกับกลุ่ม
ตอนนี้ก็ยังมีความขัดแย้งกันครับ
ใกล้เลย
คนนี้เป็นปู่นะครับคุณผู้ชมนายเกรียงไกรเนี่ยบอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาตัวเองแล้วก็ลูกชายเนี่ยนะได้มาสร้างขนำเนี่ยปักหลักอยู่ที่นี่เพื่อเรียกร้องเรื่องที่ดินทำกินต้องการให้รัฐเนี่ยจัดสรรพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ดินทำกินให้นะครับ ลูกชายของนายเกรียงไกรแล้วก็ลูกสะใภ้แล้วก็หลานก็คือน้องไหมเนี่ยนะเพิ่งจะเข้ามาจับจองพื้นที่นี้ได้ประมาณเจ็ดเดือน อาจจะมีคนที่ต้องการไล่ที่ฮะก็เลยมายิงข่มขู่นะครับแต่ปรากฏว่าการยิงข่มขู่ครั้งนี้ กระสุนปืนเนี่ยถูกเด็กเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมฮะ เบื้องต้นตำรวจก็มุ่งปมสังหารเอาไว้ที่เรื่องนี้นะครับขัดแย้งเรื่องการแย่งชิงที่ดินสวนปาล์มที่หมดสัมปทานโดยคาดว่าน่าจะมีคนที่ต้องการพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมายิงไล่ยิงขู่นะเพราะเห็นครอบครัวนี้เนี่ยมาปักหลักสร้างขนำอยู่ตรงนี้ แต่การยิงขู่อย่างที่บอกนะกระสุนเนี่ย มันเป็นปืนลูกซองนะเวลายิงไปเนี่ยกระสุนมันบานออกใช่ไหมคุณผู้ชมฮะแล้วเม็ดลูกปลายของกระสุนเนี่ยไปโดนท้ายทอยเด็กฮะเด็กหญิงวัยสิบขวบต้องมารับกระสุนเนี่ย แล้วก็เสียชีวิตนะครับอะตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามสืบสวนหาตัวมือยิงกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ